สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ มื้อนี้เขยหล้าสิพามาเบิ่งเอ่อ ต้นทุเรียน ซึ่งเป็นต้นทุเรียนที่ ที่ปลูกไว้อยู่สวนหลังบ้านครับผม เดี๋ยวบอกก่อนอื่นบอกก่อนว่าสวนหลังบ้านนี่อยู่ อยู่อุดรครับผม อยู่อุดรอยู่บ้านหนองหัวหมูครับผม เพราะว่าหลายๆคน ก็สิมีปัญหาว่า ปลูกทุเรียนอยู่ภาคอีสาน อยู่บ้านเรานี่มันปลูกบ่ได้ ปลูกแล้วตาย อิหยังซี้นะครับ บางคนก็ปลูกลงทุนไปหลายแล้วก็ตาย มื้อนี้เขยหล้าสิพามาเบิ่งทุเรียนต้นนี้ปลูกไว้ ประมาณ เอ่อ สองปีครับผม ปลูกเดือนตุลา ปีหกสองครับผม นี่แหละครับ จากเดือนตุลาปีหกสองจนถึงตอนนี้ครับ ประมาณประมาณสองปีนะครับ มันกำลังสิแตก ยอดออกงามครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดผมให้เบิ่งครับผม มื้อนี้มื้อนี้สิมาที่ที่จะบอกเคล็ดลับก็คือ อยากจะบอกว่ามันสามารถปลูกได้ครับผม แต่เพียงแค่ว่าเราต้องมีวิธีการ อ่าเล็กๆน้อยๆในการอ่า ดูแลมันนิดหนึ่ง เพราะว่า มันขาดน้ำบ่ได้แต่ว่ามันจะ บ่บ่สามารถจะเป็นน้ำขังหรืออิหยังได้เพราะว่ามันสิตายครับผม แต่บัดนี้ผมที่ที่พามาเบิ่งมื้อนี้ก็คือว่า ผมค้นพบโดยบังเอิญครับ เพราะว่าแต่กี้นี่ผมจะเฮ็ดหลักหลักปักไว้แล้วก็ผมจะ ย้านมันหักผมก็เลยเอาเชือกมาผูกใส่กับหลักจั่งซี้นะครับ แล้วปรากฏว่าลมลมลมพัด ยอดยอดมันหักครับผม ยอดยอดยอดทุเรียนนี่หัก ผมก็คิดว่าโอ้มันคงจะ บ่ไหวแล้วคงจะแย่แน่เลย แต่หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ยอดหักแล้วประมาณนี้อะครับ ตอนนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูครับผมอ่ายอดมัน แตกกลายเป็นว่าแตกขึ้นงามกว่าเก่าครับผม แล้วก็แตกข้างเบิ่งดูเบิ่งข้าง แตกยอดออกครับผมพู้นน่ะ มันกำลังสิแตกค้นพบอย่างหนึ่งว่าหลังจากยอดหักแล้วมันสิมันสิแผ่ออกข้างข้างครับผม มันสิแผ่ออกข้างข้างแล้วก็สิเกิดยอดใหม่ นะครับเห็นบ่กำลังงามครับผม แล้วทีนี้ หลังจากมันแตกออกแล้วนี่ครับ ก็สิเฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรงกิ่งก้านใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับผม นะครับ เบิ่งเบิ่งเอาครับนะ ไปผมสิพาไปเบิ่งอีก ทุเรียนที่ปลูกไว้หลังสวนหลังบ้าน ครับผม เบิ่งดูครับ เมื่อกี้เนี่ยต้นประมาณนี้ครับผม แล้วตอนนี้คิดเบิ่งดูครับ หลังจากที่ค้นพบว่า ยอดมันหักแล้วมันเฮ็ดให้งาม ผมก็เลยเบิ่งผมก็เลยอ่า ตัดลองลองตัดยอดเบิ่งครับผม กลายเป็นว่าตอนนี้ครับผม แตก แตกกิ่งก้านสาขาออก โอ้ยเบิ่งนะครับ นี่คือ ต้นนี้ปลูกเดือนกรกฎาคมหกสองครับ ต้นนั้นตุลาต้นนี้ กรกฎาคมหกสองครับผม ก็ไล่เลี่ยกันแต่ว่า เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับผม มันสิแตกข้างหลังจากที่เราตัดตัดยอดออกโอ้ อันนี้เพลี้ยเพลี้ยขาวครับผม ก็บ่เป็นอันตรายครับ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตอย่างมากเลยครับผม สังเกตเบิ่งหลังจากที่ตัดยอด เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเบิ่งยอดใกล้ๆนะครับ มีรอยตัดครับผมผมตัดออก แต่ว่าพอหลังจากตัดแล้วมันก็สิ เจริญเติบโตขึ้นหลายครับผม อีกสองประมาณสองสองปีสองปีกว่าครับผม นี่ครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแล้วผมสิสิพาไปเบิ่งอีกทางพู้นอีกครับผมมา มีหลายต้นอยู่ครับปลูกไว้ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ตอนแรกนี่ผมคิดว่ามันสิตายแล้วครับผม เอ่อ ผมก็เลยมาตัดยอด หลังจากที่ตัดยอดเบิ่งครับพี่น้อง มันสิแตกยอดขึ้นใหม่ครับผมเบิ่งนะพู้นน่ะ แล้วก็ข้างๆก็สิข้างๆก็แตกออกครับผม หลังจากที่ผมตัดยอดนี่ครับนี่ผมตัดตัดเห็นเห็น แล้วมันก็สิแตกข้างออกเบิ่งครับผม แตกข้างแล้วก็แตกยอดใหม่ครับผม กลายเป็นงามจากที่ว่าสิตายแล้วครับ แคะแกนบ่เจริญเติบโตเลยเบิ่งตอนนี้ครับผมกำลังกำลัง กำลังงามครับผม <coughs> พวกนี้เป็นหมอนทองนะครับ หมอนทอง ที่ที่ผมอ่า ให้เบิ่ง สองสามต้นที่มาเนี่ยเป็นหมอนทองครับผมแต่มาเบิ่งทางนี้ครับ ต้นนี้ <coughs> ต้นนี้ก็ตัดยอดคือกันครับ เป็น อ่า แต่ว่าต้นนี้เป็นอ่าก้านยาวครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ หลังจากที่อ่า ตัดยอดออกมานี่ครับผม มันก็สิปลงยอดใหม่เบิ่งเบิ่งใบเบิ่งข้างๆครับผม จะงามขึ้นโดยโดย โดยธรรมชาติของมันแล้วปุ๋ยผมก็บ่ค่อยได้ใส่นะครับ ปุ๋ยเนี่ยบ่ค่อยได้ใส่เลย แต่ว่า สังพี่น้องสังเกตเบิ่งมันมันจะหลังจากที่ตัดยอดครับผม ตัดยอดที่เห็นเห็น มันสิแตกกิ่งก้านสาขาด้านข้างออกต้นลำต้นก็สิเฮ็ดให้ลำต้นใหญ่ครับผม <coughs> ครับ อันนี้ก้านยาวครับผม แต่ว่าอันนี้บ่แม่นทุเรียนครับ หอม กล้วยหอมทองครับผม กล้วยหอมทอง ไม้ไม้ที่ใช้อยู่นี่คือเป็นไม้ค้ำ มันมันสิเฮ็ดให้อ่ารับน้ำหนักบ่บ่ให้มันมันหักครับผม แล้วเดี๋ยวผมผมสิเฮ็ดถอดออกให้เบิ่ง ตอนตอนที่บ่ทันได้ค้ำมันสิมันสิเนิ่งลงมาเลยนะครับ เนี่ยๆมันสิเนิ่งลงมาจั่งซี้ อ่าเราตัดไม้ <coughs> ตัดไม้ออกให้มันเป็น ปากแหลมๆจั่งซี้ครับผม ประมาณสี่สี่เมตรครับ แล้วเราค้ำ <coughs> ครับผม ค้ำบ่ให้มันถูกกับกล้วยนะครับ เพราะมันต่อไปนี่มันสิรับน้ำหนักบ่ได้มันสิหักครับผม <coughs> นี่กล้วยหอมทองกล้วยหอมทองมีสองต้นครับผม ต้นนี้ก็ อันนี้ก็ค้ำไว้คือกัน นี่ครับ หาไม้ค้ำไว้มันสิมันสิหักครับผม เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวก็รับน้ำหนักบ่ได้บ่ได้ <coughs> ครับกำลังปลงกำลังปลงหน่อ ใครสนใจหน่อกล้วยก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อแต่ว่าบ่ทันได้หลายปานใดครับผมมีมีบ่กี่หน่อครับผมแต่ว่าก็พอพอสิใช้ได้ อันนี้ ผักกะแยงครับผม ผักกะแยง ไปเยี่ยมพ่อกับแม่อยู่บึงกาฬเพิ่นมาก็เลยขอเพิ่นมาปลูก นี่ผักแพรวนี่ไผบ่ทันได้รู้จัก เอ่อต้นนี้ฟ้าทะลายโจรครับผม นี่เด้อบางคนอาจสิบ่เคยเห็นเอ่อต้นมันจักเทื่อว่าต้นมันเป็นจั่งใด อันนี้คือฟ้าทะลายโจรครับผม เดี๋ยวก็คือทรงเหี่ยวเหี่ยวแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ตายดอกครับเพราะเพราะผมหัวก็ปลูกได้ประมาณสองมื้อนี่แหละครับผม อันนี้คือฟ้าทะลายโจรนะครับ ไปผมจะพาไปเบิ่งสวนทุเรียนครับ ต้นนี้ปลูกเดือนกรกฎาคือกันกับกับต้นที่ที่ผ่านมาครับผมแต่เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ อ่าดอกเอ๊ยบ่แม่นดอกปลายยอดมันกำลังสิแตกยอดออกอีกแล้วผมผมอ่านี่ครับ ผมตัดยอดครับผม ผมตัดยอดเห็นบ่มันกำลังสิแตก ทุกทุกกิ่งก้านเลยครับกำลังสิแตกออกสองปีกว่าคือกันครับผมเดือนกรกฎาปีหกสองนะครับที่ผมปลูกปลูกไว้กับกับต้นนั่นแหละครับปลูกปลูกไล่เลี่ยกัน บางต้นก็ที่มันน้อยกว่าเพราะว่ามันมันปลูกต่างเดือนกันครับผม <coughs> นี่ครับค้นพบโดยบังเอิญครับผมตัดยอดแล้วกิ่งก้านกำลังสิแตกยอดออกครับผม <coughs> มาครับมาอีกต้น เบิ่งครับผม ต้นนี้เนี่ย ผมว่าผมสิเอาถิ้มแล้ว เพราะว่ามัน มันแคะแกน มันคือสิตายนะครับ ผมว่ามันบ่น่าจะไหว แล้วผมก็เลยลอง ลองตัดยอดเบิ่ง นี่ครับ รอยตัดยอดใหม่ใหม่เลย แต่ปรากฏว่าหลังจากตัดยอดมาประมาณบ่ถึงอาทิตย์ครับผม แตกออกแล้วก็กิ่งใดที่มันบ่จำเป็น เราก็ที่มันน้อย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 แน่ๆ เราก็ตัดออกครับผม ให้มันโปร่ง ให้มันแผ่กระจายออกด้านข้าง <coughs> เอ่อ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ ที่ เอ่อ มาฝาก เอ่อ พ่อแม่พี่น้องครับ คือการตัดยอด ตัดแต่งกิ่งของ ของทุเรียนครับผม จากที่มันจะตายนะครับ มันก็เฮ็ดแตกกิ่งก้านสาขาออกมาบ่ตายครับผม งาม งามกว่าเก่าครับผม ลอง ลองเบิ่ง แล้วก็สามารถปลูกได้อยู่ อยู่บ้านเราเนี่ย ปลูกได้ครับ แต่ว่าก็มาเรียนรู้ว่าปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใด มันถึงจะรอดนะครับ พอดี <coughs> มื้อที่ผมไป อ่า เยี่ยมปู่กับย่าครับ ก็เลยถามเพิ่นว่าพี่น้องที่ปลูกทุเรียนอยู่ทางนั้นเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่ามันได้ผลแล้วครับ แต่ว่าหน่วยมันน่ะ <laughs> ส่ำบักไข่หำนี่แหละครับ <laughs> ผมก็เลยว่า โอ้ย เจ้าของนี่สิส่ำไข่หยังน้อ ของเพิ่นนี่ส่ำบักไข่หำนี่ครับผม <laughs> ก็เลย โอ้ บ่อยากจะเว้านะครับ เบิ่ง เดี๋ยวท่าเบิ่งของเจ้าของว่ามันได้ผลน่ะ มันสิหน่วยส่ำไข่อิหยังครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ช่วย อ่า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชม อ่า คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ